วันนี้คุยเรื่องนี้นะคะ น้องท่านนี้ เธอโทรมานะคะ ทั้งร้องห่มร้องไห้สารพัดนะคะ เธอบอกว่าเธอไม่รู้จะไประบายที่ไหนนะคะ เธอก็ขอให้ป้าแก้วรับฟังนะคะ คือเรื่องมีอยู่ว่า 2 เดือนที่แล้วนะคะ น้องเพิ่งพาครอบครัวแล้วก็ลูกอีก 3 คน มีสามี มีเธอแล้วก็ลูกอีก 3 คนนะคะ เดินทางไปที่เมืองไทยไปเยี่ยมพ่อแม่นะคะ ซึ่งพ่อกับแม่เลิกลากันแล้วต่างคนต่างก็มีครอบครัวนะคะ แต่เธอก็ไปเยี่ยมไปหาทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วทีนี้หลังจากคือแม่เธอไม่มีอาการหรืออะไรเลยนะคะ หลังจากที่เธอกลับมาที่ต่างประเทศนะคะ ได้ 2 เดือน ก็มี คือมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะคะ คือสามีใหม่ของแม่โทรมาบอกว่าแม่ของเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะ โดยอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งเธอก็ตกใจมากนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้เธอซื้อตั๋วกลับไปเมืองไทย คือเพิ่งกลับมาจากฮอลิเดย์ คุณเข้าใจไหม ก็คือใช้เงินไปเยอะแล้วกับตรงนั้นนะคะ เงินมันก็เหลือไม่เยอะนะคะ เธอกับสามีก็เลยปรึกษากันว่า สู้เอาเงินค่าตั๋วเครื่องบิน ส่งไปงานศพแม่ดีกว่านะคะ เธอก็โอนเงินไป 100,000 นะคะ แล้วทีนี้ เธอได้ยินญาติพี่น้องนะคะ ได้ยินเข้าหูญาติพี่น้องนะคะ บอกว่าแม่ตายทั้งคนนะคะ ทำไมใจดำจัง ไม่มาดูใจกันครั้งสุดท้าย ไม่มาส่งแม่ครั้งสุดท้าย เธอพูดไปร้องไห้ไปนะคะ คือความจำเป็นมันไม่ใช่นั่งรถทัวร์จากกรุงเทพมาชลบุรีนะคะ อันนี้มันต้องนั่งเครื่องจากต่างประเทศกลับไทยนะคะ ต้องเสียเงินเยอะนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบิน ไหนจะค่าใช้จ่ายในระหว่างนั้นอีก สู้เก็บเงินตรงนี้ส่งไปให้ไม่ดีกว่าเหรอนะคะ ป้าแก้วก็เลยได้แต่ปลอบใจนะคะ ได้แค่แนะนำว่า ไม่ต้องไปคิดมาก คนอื่นเขาไม่รู้ช่างเขานะคะ เรารู้ว่าเราทำอะไรนะคะ พ่อเลี้ยงรู้ พ่อของเราก็รู้นะคะ ซึ่งพ่อกับเมียใหม่ก็มางานศพเหมือนกันนะคะ ซึ่งญาติพี่น้อง พี่น้องจริงๆของเธอร่วมพ่อแม่เดียวกัน เขาก็เข้าใจนะคะ ดังนั้นแล้วก็ไม่เห็นจะต้องไปใส่ใจกับคำของคนอื่นเลยนะคะ เรารู้ว่าเรามีภาระหน้าที่อะไรนะคะ เนาะ วันนี้ก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ คือคุณว่าน้องผิดไหมที่ไม่ไปงานศพแม่ แต่ว่าเอาตั๋วเครื่องบิน เอาค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าใช้จ่ายตรงนั้นน่ะ โอนไป 100,000 บาทนะคุณนะคะ ไม่ใช่เงินน้อยๆ นะ คิดว่าคงส่งแม่ได้อย่างสวยงาม เธอบอกแบบนี้นะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องท่านนี้ด้วยนะคะ เธอถามว่าเธอผิดไหมที่เธอไม่ไปส่งแม่ครั้งสุดท้าย เธอเป็นลูกอกตัญญูไหม เธอใจดำไหม เหมือนอย่างที่พวกลุงลุงป้าป้า ทางญาติทางแม่เขาว่าให้เธอนะคะ